มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับกระเป๋าของแตงโม ซึ่งอาจไม่มีอยู่จริงสิ่งนี้นำมาซึ่งความสงสัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก เพื่อนสนิทของแตงโมได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ โดยระบุว่าทั้งกระเป๋าและโทรศัพท์มือถือหายไปแต่ไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น นอกจากนี้ในโซเชียลมีเดียมีการโพสต์ข้อความพร้อมภาพหลักฐานเกี่ยวกับกระเป๋าของนีเดอร์ ซึ่งช่วยคลี่คลายข้อสงสัยในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมาถึงของผู้ที่เกี่ยวข้องหลังจากเหตุการณ์สำคัญ เป็นจุดที่ช่วยให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์นี้มากขึ้น ความรู้สึกของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ และการรับมือกับข่าวสารจากสื่อสร้างความเครียดและวิตกกังวลอย่างมากในหมู่พวกเขา ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพื่อนฝูงต้องเลือกข้างกัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ พวกเขายังขอความเห็นใจจากสังคม เนื่องจากการสูญเสียเพื่อนและความรู้สึกผิดที่ตามมาในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ สุดท้ายการให้ข้อมูลที่ถูกต้องถือเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อป้องกันการเผยแพร่ข้อมูลเท็จในกระบวนการทางกฎหมาย ความเครียดจากสถานการณ์นี้ทำให้ทีมงานต้องใช้ยา เพื่อลดระดับความเครียดอย่างหนัก ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสนใจ